ผู้หญิงวัยทองวัยหมดประจำเดือนรังไข่หยุดทำงานหยุดสร้างฮอร์โมนเอสโตรเจนแล้วนะคะพบว่าผู้หญิงที่อายุ 50 ปีขึ้นไปเหล่านี้ ขนาดของเนื้องอกกล้ามเนื้อมดลูกมันจะเล็กลงแล้วก็ฝ่อลงไปได้เองเนื่องจากเนื้องอกกล้ามเนื้อมดลูกกับมะเร็งกล้ามเนื้อมดลูกคือโรคเดียวกันหรือเปล่า สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่จ๋าไขปัญหาน้องสาวค่ะไปตรวจร่างกายแล้วพบว่าตัวเองเนี่ยเป็นเนื้องอกกล้ามเนื้อมดลูกตอนนี้ยังไม่มีอาการอะไรค่ะแต่ในอนาคตจากเนื้องอกมันจะกลายไปเป็นมะเร็งไหมจำเป็นต้องรีบผ่าตัดออกหรือเปล่า สำหรับคุณผู้หญิงคนไหนนะคะที่ไปตรวจสุขภาพไปอัลตราซาวด์แล้วเจอว่าตัวเองเนี่ยมีเนื้องอกที่มดลูกก่อนจะตัดสินใจว่าเอ๊ะเราจะผ่าตัดดีหรือจะสติแตกดีหรือจะทำทั้งสองอย่างไปพร้อมๆกันดีก็คือทั้งสติแตกแล้วก็ผ่าตัด ก่อนที่คุณจะตัดสินใจทำอะไรลงไปนะคะไม่ว่าจะสติแตกหรือผ่าตัดอยากให้คุณรู้เรื่องต่างๆเหล่านี้ก่อนค่ะฟังคลิปนี้ดีๆฟังให้เข้าใจฟังให้จบแล้วคุณจะได้คำตอบที่ชื่นใจแล้วก็สบายใจค่ะ ข้อแรกเลยนะคะก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับเนื้องอกกล้ามเนื้อมดลูกกันก่อนมันคืออะไรลักษณะเป็นยังไงลักษณะของเนื้องอกในกล้ามเนื้อมดลูกนะคะมันจะมีด้วยกัน3แบบแบบที่1ก็คือเนื้องอกที่มันยื่นเข้าไปในโพรงมดลูก แบบที่2ก็คือเนื้องอกที่มันเกิดขึ้นบริเวณกล้ามเนื้อของมดลูก และแบบที่3ก็คือเนื้องอกที่มันยื่นออกมาอยู่นอกมดลูกโรคเนื้องอกมดลูกนะคะถือว่าเป็นโรคทางนรีเวชโรคหนึ่งที่พบได้บ่อยมากๆในผู้หญิงวัยเจริญพันธุ์ผู้หญิงช่วงอายุประมาณ 30-50 ปีก็คือผู้หญิงที่ยังมีประจำเดือนนั่นแหละส่วนถ้าเป็นผู้หญิงในช่วงอายุ 50 ปีขึ้นไปทางการแพทย์มักตรวจพบว่าเนื้องอกกล้ามเนื้อมดลูกสามารถฝ่อลงไปได้เอง คือโรคเนื้องอกกล้ามเนื้อมดลูกกับผู้หญิงวัยเจริญพันธุ์ผู้หญิงช่วงอายุประมาณ 30-50 ปีหรือผู้หญิงที่ยังมีประจำเดือนเนี่ยมันเป็นโรคหนึ่งที่พบได้บ่อยมากๆถ้าสมมตินะคะเอาผู้หญิงช่วงอายุ 30-50 ปีโดยเฉพาะถ้าหากว่าอายุ 50 ปีขึ้นไปเนี่ยมาอัลตราซาวด์ประมาณ 100 คนต้องบอกเลยนะคะว่าคุณอย่าตกใจนะประมาณ 70-80% หรือ 70-80 คนใน 100 คนเนี่ยพบว่ามีเนื้องอกกล้ามเนื้อมดลูกนั่นก็หมายความว่ามันเป็นโรคที่พบได้บ่อยอยู่แล้วแต่ข่าวดีก็คือ ผู้หญิงที่เสียชีวิตด้วยโรคเนื้องอกกล้ามเนื้อมดลูกเนี่ยมีจำนวนน้อยมากนั่นก็หมายความว่าไอ้โรคกล้ามเนื้อมดลูกเนี่ยมันเป็นโรคที่พบบ่อยก็จริงแต่มันเป็นโรคที่ไม่ได้อันตรายแล้วก็ไม่น่ากลัวแต่มันจะมีอยู่ชนิดหนึ่งที่อาจจะต้องระวังคือไอ้ชนิดที่1ที่มันงอกเข้าไปอยู่ในโพรงมดลูกมันอาจจะมีอาการแทรกซ้อนทำให้ประจำเดือนออกมากได้ ข้อที่2ที่ต้องรู้ก็คือที่หลายๆคนกลัวโรคเนื้องอกกล้ามเนื้อมดลูกก็เพราะว่าพอได้ยินว่าเนื้องอกส่วนใหญ่ก็จะนึกไปถึงโรคมะเร็งซึ่งชื่อเนื้องอกกล้ามเนื้อมดลูกกับมะเร็งกล้ามเนื้อมดลูกชื่อมันก็คล้ายกันซะด้วยเนาะแต่มันไม่ใช่โรคเดียวกันค่ะมันไม่เชื่อมโยงกันนะคะการที่เป็นเนื้องอกกล้ามเนื้อมดลูกมันจะไม่ได้กลายไปเป็นมะเร็งกล้ามเนื้อมดลูกในอนาคตถึงชื่อมันจะคล้ายกันก็เหอะมันเกิดบริเวณเดียวกันก็เถอะแต่มันไม่ได้เกี่ยวข้องกันมันไม่ได้เชื่อมโยงกันค่ะโรคกล้ามเนื้อมดลูกไม่ใช่สาเหตุของมะเร็งกล้ามเนื้อมดลูกโรคกล้ามเนื้อมดลูกก็จะไม่ได้กลายไปเป็นมะเร็งกล้ามเนื้อมดลูกการที่คุณจะเป็นมะเร็งกล้ามเนื้อมดลูกนั้นมันเป็นตั้งแต่เริ่มแรกอยู่แล้วมันไม่ได้หมายความว่าเป็นเนื้องอกกล้ามเนื้อมดลูกมาก่อนแล้วก็ผ่านไปทิ้งไว้แล้วจะพัฒนาไปเป็นมะเร็งกล้ามเนื้อมดลูกอันนี้ไม่ใช่ค่ะ ข้อ3ปัจจัยหรือสาเหตุที่ทำให้เกิดโรคเนื้องอกกล้ามเนื้อมดลูกเนี่ยยังไม่สามารถระบุได้อย่างแน่ชัดชัดเจนนะคะว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไรแต่สันนิษฐานว่าอาจจะเกิดจากพันธุกรรมเพราะเขาพบว่าเมื่อตรวจผู้หญิงที่มีเนื้องอกกล้ามเนื้อมดลูกซักประวัติไปแล้วก็จะพบว่ามีญาติในครอบครัวที่เป็นผู้หญิงมีประวัติเป็นเนื้องอกกล้ามเนื้อมดลูกเหมือนกัน ส่วนอีกปัจจัยหนึ่งนะคะที่เป็นปัจจัยที่ค่อนข้างจะเชื่อถือได้นะคะเป็นปัจจัยที่น่าจะเป็นสาเหตุลำดับต้นๆเลยนะคะนั่นก็คือปัจจัยเรื่องฮอร์โมนค่ะทางการแพทย์นะคะเชื่อว่าเนื้องอกมดลูกที่เกิดขึ้นนะคะจะถูกเลี้ยงด้วยฮอร์โมนเพศหญิงจึงเป็นสาเหตุทำให้เนื้องอกมดลูกโตขึ้นซึ่งฮอร์โมนเอสโตรเจนนะคะเป็นฮอร์โมนของเพศหญิงที่สร้างจากรังไข่ผู้หญิงทุกคนที่ยังมีการตกไข่มีการผลิตไข่ยังมีประจำเดือนก็จะยังมีฮอร์โมนตัวนี้และนี่นะคะจึงเป็นเหตุผลว่าผู้หญิงที่อายุ 50 ปีขึ้นไปส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นผู้หญิงวัยทองวัยหมดประจำเดือนรังไข่หยุดทำงานหยุดสร้างฮอร์โมนเอสโตรเจนแล้วนะคะพบว่าผู้หญิงที่อายุ 50 ปีขึ้นไปเหล่านี้ ขนาดของเนื้องอกกล้ามเนื้อมดลูกมันจะเล็กลงแล้วก็ฝ่อลงไปได้เองเนื่องจากไม่มีฮอร์โมนไปเลี้ยงจึงทำให้มันฝ่อแล้วก็เล็กลง และอีกปัจจัยสำคัญที่ทำให้มีการกระตุ้นให้มันโตหรือทำให้มันเล็กลงนั่นก็คือพฤติกรรมการใช้ชีวิตแล้วก็การดูแลสุขภาพไลฟ์สไตล์ต่างๆเนี่ยแหละค่ะไม่ว่าจากการกินอาหารสิ่งแวดล้อมการรับประทานเนื้อสัตว์มากๆเนื้อแดงมากๆดื่มแอลกอฮอล์สูบบุหรี่จัดพักผ่อนน้อยนอนดึกมีความเครียดสะสมพฤติกรรมต่างๆเหล่านี้นะคะเป็นการเพิ่มความเสี่ยงให้เกิดเนื้องอกได้มากขึ้น และข้อ4ก็คือถ้าหากว่าเราไปตรวจแล้วเราเจอว่าเรามีเนื้องอกกล้ามเนื้อมดลูกแต่มันไม่ได้ส่งผลกระทบต่อการใช้ชีวิตของเราไม่ได้ส่งผลกระทบต่อสุขภาพของเราก็ไม่แนะนำให้รักษาอะไรเลยค่ะ สั้นๆง่ายๆเข้าใจง่ายก็คือไม่ต้องไปยุ่งกับมันไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะอยู่กับมันใช้ชีวิตด้วยกันไปตามปกติเนี่ยแหละค่ะ แต่เนื้องอกกล้ามเนื้อมดลูกเนี่ยมันจะโตขึ้นอยู่แล้วนะคะ ตามฮอร์โมนที่อยู่ในร่างกายของเราเนี่ยแหละค่ะ แต่การที่มันโตขึ้นก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะเป็นมะเร็งในอนาคต และถึงแม้ว่ามันจะโตขึ้น แต่เราไม่ได้มีปัญหาสุขภาพอะไร ยังใช้ชีวิตได้ตามปกติ ไอ้ก้อนเนื้องอกนั้นมันก็ไม่ใช่ปัญหาค่ะ ตัวอย่างเช่นนะคะ ถ้าหากว่าไปตรวจตอนแรกเนี่ยพบว่ามันมีขนาด1เซน3 ปีผ่านไปมันโตขึ้นกลายเป็น2เซน แต่คุณไม่ได้มีอาการผิดปกติอะไรเลยค่ะ ยังใช้ชีวิตได้ตามปกติไม่ได้มีผลต่อสุขภาพ คุณก็ไม่ต้องไปยุ่งกับมันค่ะ ไม่ต้องทำอะไร แล้วเมื่อไหร่ที่จะต้องยุ่งกับมัน ที่จะต้องผ่าตัดมัน ที่จะต้องรักษามันนะคะ ก็เมื่อมันมีขนาดโตจนส่งผลกระทบต่อสุขภาพ ส่งผลกระทบต่อการใช้ชีวิตนั่นแหละค่ะ ซึ่งข้อบ่งชี้ในการผ่าตัดการรักษาโรคเนื้องอกกล้ามเนื้อมดลูกนั้นก็จะขึ้นอยู่กับอายุของคนไข้ แล้วก็ความต้องการมีลูกของคนไข้ ตัวอย่างเช่น ถ้าหากว่าคนไข้ยังอายุน้อย ยังต้องการมีลูกอยู่ คุณหมอก็จะตัดเอาเฉพาะตัวเนื้องอกออก แล้วก็รักษามดลูกไว้ แต่ถ้าคุณผู้หญิงคนนั้นนะคะ มีบุตรเพียงพอแล้ว แล้วตรวจพบว่ามีเนื้องอกกล้ามเนื้อมดลูก มันขนาดโตขึ้นนะคะ มีความผิดปกติ คุณหมอก็จะพิจารณาผ่าตัดเอาทั้งมดลูกออกไปค่ะ ส่วนในกรณีที่คุณผู้หญิงที่อายุเริ่มมากแล้ว เริ่มจะเข้าสู่วัยทอง วัยหมดประจำเดือนรังไข่จะเริ่มหยุดทำงานแล้ว ไม่มีฮอร์โมนเอสโตรเจนแล้วนะคะ คุณหมอก็จะใช้วิธีการติดตามอาการไปเรื่อยๆ เพราะอย่างที่บอกนะคะว่าตัวเนื้องอกเนี่ยมักจะถูกกระตุ้นขนาดจากฮอร์โมนเอสโตรเจน แต่เมื่อร่างกายหยุดสร้างฮอร์โมนแล้วนะคะ คุณหมอก็จะติดตามดูไปว่าขนาดเนื้องอกเนี่ยมันเล็กลงไหม หรือมันใหญ่ขึ้นหรือเปล่า แต่โดยส่วนใหญ่แล้วมันก็จะฝ่อเล็กลงไปเอง เนื่องจากไม่มีฮอร์โมนมาเลี้ยงมันแล้วค่ะ สรุปก็คือถ้าคุณผู้หญิงคนไหนนะคะ ไปตรวจพบว่าตัวเองมีเนื้องอกกล้ามเนื้อมดลูก ก็อย่าเพิ่งสติแตก แล้วก็ยังไม่ต้องรีบผ่าตัดค่ะ ถ้ามันไม่ได้มีผลกระทบต่อสุขภาพ ไม่ได้ทำให้คุณใช้ชีวิตลำบาก ก็อยู่ร่วมกันไปได้ค่ะโรคเนื้องอกกล้ามเนื้อมดลูก ไม่ใช่มะเร็งกล้ามเนื้อมดลูกนะคะ มันเป็นคนละโรคกันค่ะ หากมีปัญหาอยากปรึกษาทักแชทเข้ามาพูดคุยกับแม่จ๋าได้นะคะ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง น้องสาวแข็งแรง แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย